ได้หมดถ้าสดชื่นต้องน้ำผักผลไม้สกัดเย็นสูตรนี้เลยครับ สวัสดีครับจากเว็บไซต์ juicerclub.co.th สำหรับท่านไหนที่รู้สึกอ่อนเพลียอยากเรียกความสดชื่นกลับคืนมาต้องน้ำผักผลไม้สกัดเย็นสูตรนี้เลยครับประกอบด้วยบีทรูทเป็นตัวชูโรงสำหรับบีทรูทเวลาเราไปเลือกซื้อนะครับผมแนะนำว่าเลือกที่เป็นเกษตรอินทรีย์ก็จะดีมากๆนะครับหลังจากที่เราซื้อมาแล้วเราก็ควรล้างด้วยน้ำเปล่าประมาณ3รอบหลังจากนั้นก็ต้องแช่ด้วยเบกกิ้งโซดา20 นาทีแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกสัก1รอบครับแล้วเราก็มาทำการปอกเปลือกโดยตัดหัวตัดท้ายและตัดในส่วนที่เป็นตำหนิที่ไม่ต้องการทิ้งไปเราก็ต้องปอกเปลือกนอกออกให้หมดเนื่องจากบีทรูทเนี่ยเป็นหัวอยู่ในใต้ดินเกรงว่าล้างยังไงก็ยังมีสิ่งสกปรกแอบแฝงอยู่ตามเปลือกของบีทรูทครับเมื่อเราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องหั่นเป็นท่อนเล็กๆเพื่อนำไปสกัดเย็นส่วนสับปะรดทำให้น้ำบีทรูทของเราชวนดื่มมากยิ่งขึ้นก่อนที่เราจะไปทำน้ำบีทรูทสกัดเย็นเรามารู้จักสรรพคุณที่ยอดเยี่ยมของบีทรูทกันสักนิดนะครับบีทรูทเป็นหัวอยู่ใต้ดินแหล่งกำเนิดเขาอยู่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่ปัจจุบันเนี่ยมีปลูกทั่วโลกเลยครับประเทศไทยเราก็ปลูกได้แล้วเมื่อเราผ่าออกมาแล้วเราเจอสีแดงๆเงี้ยเขาเรียกสารบีทานินนะครับสารบีทานินเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ดีมากสามารถช่วยยับยั้งเนื้องอกและยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งได้ครับในหัวบีทรูทเนี่ยเขามีสารไนเตรตสูงมากเมื่อเราทานบีทรูทเข้าไปในร่างกายเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นไนตริกไนตริกเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเมื่อเส้นเลือดเราขยายตัวเลือดก็หมุนเวียนได้ดีก็สามารถนำพาออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ส่วนต่างๆในร่างกายได้ดีขึ้นมีงานวิจัยนะครับว่าสามารถนำพาออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีกว่าเดิมถึง 400% หรือ 4 เท่าเลยครับนี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยสดชื่นบีทรูทยังมีสรรพคุณช่วยล้างพิษในตับให้เราด้วยครับยังช่วยในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจลดไตรกลีเซอไรด์ประโยชน์เยอะจริงๆนะครับควรรีบหาบีทรูทมาทานกันเลยครับสำหรับสูตรในครั้งนี้ผมให้สัดส่วน1ต่อ1ก็คือบีทรูท1ส่วนและสับปะรด1ส่วนน้ำหนักของบีทรูท500 กรัม น้ำหนักของสับปะรดก็500 กรัม สูตรนี้เป็นสูตรที่มาตรฐานนะครับ ใครจะปรับเพิ่มในส่วนของสับปะรดก็ได้เลยครับ ในครั้งนี้ผมจะสกัดน้ำบีทรูทด้วยเครื่อง Hurom รุ่น H200 ครับ ใครที่มีเครื่องรุ่นนี้อยู่ ถ้าต้องการน้ำใสๆก็ใช้ถ้วยกรองตัวนอกสีดำ แต่ถ้าต้องการกากเยอะนิดนึงใช้ถ้วยกรองสีส้มครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้เหมาะสำหรับสกัดผักผลไม้ที่มีน้ำหนักสักนิดนึง อย่างเช่นบีทรูทสับปะรดใช้ได้ดีเลยครับ หรือว่าจะเป็นแครอทฝรั่งแอปเปิลเนี่ยก็ใช้ได้ครับ แต่สับปะรดเนี่ยไม่ควรสกัดเดี่ยวๆนะครับ ควรที่มีผักผลไม้ที่เนื้อแข็งๆ อย่างเช่นบีทรูทหรือว่าแครอทเนี่ยผสมไปด้วยเครื่องจะทำงานได้ดีมากครับ ข้อดีสำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็คือ เราสามารถใส่ผักผลไม้ได้ทีละเยอะๆครับ ที่ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ขีดตรงนี้ฮะ คือเราใส่ผักผลไม้สูงสุดได้อย่าให้เกินขีดนี้นะครับ ปิดฝาเลยครับ เมื่อน้ำบีทรูทเริ่มจะเต็มโถแยกน้ำแยกกาก เราก็ต้องปล่อยน้ำบีทรูทออกมานะครับ เมื่อบีทรูทและสับปะรดเนี่ยเขาลงไปในโถแยกน้ำแยกกากหมดแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งรีบปิดเครื่องนะครับ ปล่อยให้เครื่องเขาทำงานต่อไปอีกประมาณ 2-3 นาทีได้เลยครับ เพื่อให้เขาระบายกากออกมาได้มากที่สุดครับ บีทรูทครึ่งกิโลกรัม สับปะรดครึ่งกิโลกรัม ได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับ ได้685 ซีซีเลยครับ ครึ่งลิตรกว่านะครับ ลองชิมรสชาติดูสักนิดหนึ่งนะครับ เกินคำบรรยายนะครับ ลองไปทดลองทำดื่มกันดูครับ อร่อยจริงๆครับ ส่วนที่เหลือเก็บใส่ขวดและแช่ตู้เย็นไว้ครับ สำหรับปริมาณที่ผมแนะนำให้ทานต่อวันเนี่ยขวดประมาณ 125 ml เทให้เต็มขวดวันละ1ขวดเนี่ยพอแล้วนะครับ เพราะว่าดื่มมากไปเนี่ยเราอาจจะเกิดภาวะเขาเรียกว่าบีทูเรียได้นะครับ ก็คือปัสสาวะออกมาจะออกเป็นสีแดงจางๆ หรือว่าในอุจจาระก็ออกจะเป็นสีแดงจางๆนะครับ แต่พอเราเลิกดื่มน้ำบีทรูทอาการเหล่านั้นก็จะหายไปไม่ได้ผิดปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติครับสำหรับข้อควรระวังในการดื่มก็คืออย่าดื่มน้ำบีทรูทมากเกินไปในแต่ละวัน ใครที่ทานอาหารเสริมประเภทแคลเซียม อย่าดื่มรวมกับน้ำบีทรูทนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น กรณีท่านกินแคลเซียมเม็ดตอนเช้า ตอนเย็นเราก็มาดื่มน้ำบีทรูทนะครับ เพราะว่าในบีทรูทเนี่ยเขามีสารเรียกว่าออกซาเลตนะครับ จะไปกั้นการดูดซึมของแคลเซียม ก็คือจะทำให้แคลเซียมเนี่ยตกตะกอนอยู่ในร่างกายเราได้ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ